สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้มาดูคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อนะ ดวงบุญใหญ่ของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ กับการย้ายของดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ย้ายต้นปีหน้าแน่นอนว่ามีอิทธิพลต่อคนทั้งประเทศคนทั้งโลกนี้แหละค่ะ เพราะชีวิตคนเราหรือว่าภัยพิบัติใดๆก็ตามมันก็ไปเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายของดวงดาวแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ดวงบุญใหญ่ของคนธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูกับการย้ายของดาวเสาร์รอบนี้เนี่ยคุณจะได้รับบุญใหญ่ในด้านอะไรบ้างนะ มา คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ดาวเสาร์จะย้ายแล้ว เย่ <laughs> เรากำลังจะได้รับบุญใหญ่กัน มาดูกันค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ยังไม่รู้เลยไพ่ออกมายังไง เย่ไว้ก่อนละ <laughs> มา โอ้เด้งออกมา The Chariot หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย ราชาไม้นะคะ Queen of Swords นะ The Fool คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ดวงบุญใหญ่เมื่อดาวเสาร์ย้ายรอบนี้นะคะ คุณจะได้รับ อิสระ คุณจะได้ท่องโลก คุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่ คุณจะมีความรู้สึกว่า สุขสบาย สุขสบาย ผ่อนคลาย หลั่นล้า คุณจะรู้สึกหลั่นล้าจากที่ผ่านมาที่คุณรู้สึกว่า โอ้โห ภาระรับผิดชอบทางหน้าที่การงาน ภาระรับผิดชอบในครอบครัว การเป็นเสาหลักของครอบครัวนั้นมันช่างเยอะแยะเต็มบ่านะ หนักหนาสาหัสสากรรจ์เสียเหลือเกิน ทำให้คุณวันๆเนี่ยทำแต่งานงกงกงกหาแต่เงินงัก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 เนี่ยแทบจะไม่มีเวลาอะไรของตัวเองเลยนะชีวิตความรักเหรอ ก็แทบจะไม่มีเวลาไปสนใจความรักกับใครแล้วเพราะว่ารักกับใครมันก็มีแต่ช้ำใจเนาะก็เลยแทบจะเลิกสนใจด้วยซ้ำไป แค่ภารกิจในการทำงานหาเงินเพื่อที่จะเลี้ยงคนในครอบครัวหรือช่วยเหลือผู้อื่นคนรอบทิศเนี่ยคุณก็เหนื่อยจนจะ แทบจะไม่มีเวลานอนพักอยู่แล้วใช่ไหมแล้วชีวิตก็นะเป็นอะไรก็ไม่รู้โยกย้ายตลอดเวลาใช่ปะเดินทางตลอดเวลา เขาเรียกว่าเป็นนักรบเก่านะคะ คุณเกิดมาพร้อมกับสนามรบในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็ย้ายไปเรื่อยๆทุกที่ก็มีแต่สนามรบสำหรับคุณนะคะ แต่ว่าดาวเสาร์ย้ายรอบนี้เขาบอกว่าแน่นอนแหละค่ะ คุณก็ไปย้ายไปสนามรบแห่งใหม่นะคะ ก็ได้โยกย้ายไปสนามรบใหม่ แต่เป็นสนามรบที่คุณอยู่แล้วคุณรู้สึก อิ่มเอมใจ อยู่แล้วรู้สึกสบายใจนะมันเหมือนกับได้เริ่มต้นเจอสมรภูมิที่เราเป็นผู้เลือกเอง ไม่ใช่สมรภูมิที่เราถูกบังคับให้ไปแล้วต้องจำทนจำอยู่ เพื่อผู้อื่น แต่มันเป็นสนามรบที่เราเลือกที่จะไปเองเพราะเรารู้สึกว่าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะงานเรามั่นคงนะมีแต่คนนับถือเราอะมีแต่คนศรัทธาเรามีแต่คน เชื่อใจไว้ใจมีแต่ คนที่คิดดีกับเรานะคะตัวเราเมื่อไปอยู่ตรงนั้นนะเราจะมีความรู้สึกว่าจิตใจมันปลอดโปร่ง จิตใจมันสุขสบายมันได้รับความอุดมสมบูรณ์มันได้รับความสุขทางใจอย่างล้นหลามนะคุณกับสิ่งที่คุณกำลังจะได้โยกย้ายกำลังจะได้รับครั้งนี้คุณอาจจะมีการโยกย้ายครั้งใหม่ไปสู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลเลยก็ได้นะคะ อ่ะก็ย้ายมาเกือบจะทั้งชีวิตเยอะเนาะย้ายอีกสักครั้งหนึ่งย้ายไปในที่ที่มันถูกที่ถูกเวลาที่มันเป็นของเราจริงๆอ่ะ ที่ผ่านมามันไม่ใช่ของเราไงเราก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยแต่ที่เราต้องอยู่เพราะว่า ดวงชะตาและกรรมของเรามันพัดให้เราต้องไปอยู่ตรงนั้นแต่ดาวเสาร์ย้ายรอบนี้มันเหมือนกับพัดพาความทุกข์ระทมความอึดอัดความที่ไม่เหมาะกับคุณอ่ะสนามที่มันไม่เหมาะกับคุณอ่ะออกไปด้วยไง แล้วมันก็ทำให้ดวงบุญใหญ่คุณเข้ามาก็คือคุณจะได้โยกย้ายไปสนามรบต้องสนามรบนั่นแหละสนามรบที่เจอทั้งสนามรัก <laughs> เจอทั้งสนามแห่งความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ มันช่างเป็นความสุขเป็นความสุข เป็นความสุขความเบิกบานใจนะความอิ่มเอมใจที่คุณจะได้รับ และคุณอาจจะได้ทำงานได้เคลื่อนย้ายทำงานใครที่สมัครงานต่างถิ่นต่างแดนไว้เป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะได้ไปสุขสมหวังนะ ใครที่กำลังรอคอยคนรักจากต่างถิ่นแดนไกล จากต่างถิ่นแดนไกลก่อนหน้านั้นน่ะ คืออาจจะมีคุยกันแต่ก็คือมันไม่ได้มีจีจามีความสุขไม่ได้มีหวานชื่นอะไรหรอกค่ะเพราะต่างคนต่างก็เป็นไงคะหันหลังให้กันนะคะคือแบบงานฉันก็เยอะภาระเธอก็แยะอะไรประมาณเนี้ยถ้าเวลาคุยกันทีก็โอ้โหไม่มีจะมาหวานจ๋ากันละค่ะหันหลังให้ไม่พอคนนึงก็มีแต่ไม้ภาระคนนึงก็มีแต่ดาบนะมีแต่แบบอุปสรรคปัญหาชีวิตเต็มไปหมดแล้วมันจะเอาจีจ๋าตรงไหนแล้วมันไม่มี แต่ดาวเสาร์มันย้ายออกรอบนี้เขาบอกว่ามีนะคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณหรืออาจจะเป็นรักคนเก่าครั้งเก่าที่มีประเด็นแล้วย้อนกลับเข้ามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ได้นะคะแต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่ทำให้คุณรู้สึกเบิกบานใจนะคะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมันเป็นรักที่แบบ เฮ้ยเราไม่ต้องคุยกันมากอ่ะเรามองหน้าเราก็รู้ใจกันเรารู้แล้วว่าเธอต้องการอะไรเธอควรจะทำอะไรฉันควรจะทำอะไรคือไม่ต้องมานั่งบ่นนั่งจุกนั่งจิกอะไรกันด้วยซ้ำไปนะคะ รักเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างวัยจากคุณนะคะต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะเป็นผู้บริหารระดับสูงนะมีความมั่นคงมั่นคงในเรื่องของจิตใจและมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกอย่างมากๆเลยนะ Knight of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles Page of Pentacles นะคะ The Hermit นะ10ถ้วยฮะ ใครที่อยากจะบรรลุธรรมได้บรรลุนะคะโสดาบันสกิทาคามีได้บรรลุนะคะ เงินทองจะไปไหนเสียเมื่อดาวเสาร์มันเคลื่อนออกแล้วก็ เตรียมรับความเป็นเศรษฐีนีกันสิคะ เศรษฐีนีก็ไม่ได้จำเป็นว่าหมายถึงผู้หญิงนะหรือว่าเพศเฉพาะผู้หญิงเพศชายก็ได้นะคะเพศชายนี่เขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้าผู้หญิงเศรษฐีนีนี่ผู้ชายเขาเรียกว่าเศรษฐีอะไรล่ะ แม่หมอก็นึกไม่ออกก็เป็นว่าคุณก็เป็นบุรุษเศรษฐีแล้วกันอันนี้ก็สตรีเศรษฐีอะค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นถ้าใครเป็นพ่อไม้แม่ไม้พ่อร้างแม่ร้างหรือว่าโสดยิงยาวมานานน่ะแบบโสดจนขึ้นคานแบบแม่หมอนะ13คาน13ชั้นน่าจะขยับเป็น14ชั้นแล้วมั้งมันขยับขึ้นไวมากเลยค่ะเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะไปหุ้มทองเอาไว้นะคะมันจะได้นานแน่น่าจะได้มั่นคงนะคานเนี่ยทุกวันนี้ยังมั่นคงไม่พอนะคะ ก็คือคุณจะมีเงินเข้ามาเยอะแยะเลยไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นธนาคารเรื่องการงานที่มากับการเงินที่มั่นคงและคนรักของคุณที่กำลังจะมาหาคุณไม่ใช่มาธรรมดานะมาแต่งงานเป็นครอบครัวกับคุณอย่างสุขสมหวังด้วยนะตัวคุณเอง บางคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอาจจะได้กลับมาต่างถิ่นบ้านเกิดของตัวเองกลับมาที่ถิ่นบ้านเกิดของตัวเองนะคะก็คือ มาที่สนามที่คุณ เลือกที่คุณหวังที่คุณฝันอยากจะกลับมาอยากจะอยู่ไงคุณได้อยู่ตรงนั้นเห็นปะได้มาในจุดที่คุณอยากจะอยู่ได้อยู่อย่างสงบสุข อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขอยู่ด้วยกันแบบ ความรักอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่เป็นความรักที่รู้ใจกันนะ เข้าอกเข้าใจกันในภายในนะคะจากภายในเนาะต้องพูดว่าอย่างนี้จากจิตวิญญาณจากจิตวิญญาณดีกว่า ต้องเป็นลักษณะแบบนี้เป็นรักที่ดีนะรักที่เข้าใจกันด้านจิตวิญญาณอ่ะมันจะเป็นรักที่ไม่ง้องแง้งแบบเด็กๆไม่มาเรื่องมากอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นรักที่เติมเต็มหัวใจกันให้เสียกันมากกว่านะ บุตรนะคะแน่นอนที่สุดใครหลายๆคนก็จะได้บุตรอภิชาติบุตรบุตรก็เป็นเด็กดีหัวการค้าเก่งเหมือนคุณอะทำงานเก่งหาเงินเก่งเหมือนคุณนะคะ คุณจะได้อยู่กับครอบครัวอย่างสุขสมหวังใครที่ปรารถนานะอยากจะมีครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะสุขสมหวังนะคะได้แต่งงานอย่างสุขสมหวังใครที่ก่อนหน้านั้นคู่มีปัญหาเรื่อง คนในครอบครัวกีดกันหรืออะไรก็ดีนะมันไม่มีการกีดกันแล้วค่ะดาวเสาร์มันเคลื่อนออกไปละ เวลาดาวเสาร์มันเคลื่อนออกมันก็เหมือนจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือว่ามีการพลิกชีวิตใหม่นะเหมือนกันนะคะคือความทุกข์ระทมมันเคลื่อนออกไปความสุขมันเข้ามาแทนเนี่ย คุณก็จะได้เจอความสุขในที่ที่ คุณปรารถนาและหามานานทั้งชีวิตนะคุณจะได้เจอตรงนั้นนะคะ ก่อนหน้านั้นคุณพยายามหา สนามที่คุณอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขในทุกๆด้านแต่คุณไม่เคยได้เจอคุณมีแต่สนามรบที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยเพื่อผู้อื่นความรักก็ไม่เคยสุขสมหวังแต่เมื่อดาวเสาร์เคลื่อนออกคุณจะได้เจอสนามที่เป็นสนามของคุณที่คุณหามาทั้งชีวิตอะค่ะแล้วคุณหาเจอส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าดาวมันเคลื่อนและพาคุณไปอยู่ในจุดๆนั้นแหละ สุขทั้งในเรื่องของการเงินสุขทั้งในเรื่องของบุตรบริวารสุขทั้งในเรื่องครอบครัวสุขทั้งในเรื่องการงานโดยเฉพาะสุขในด้านของจิตใจที่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะไม่เคยมีอะไรก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้วในใจมันมีแต่ปมความทุกข์อะ หาความสุขจริงๆให้กับตัวเองนะหายากยากบางทีต้องวางวางวางอย่างเดียวเพื่อปลอบใจตัวเองป่ะแต่ตอนเนี้ยเมื่อดาวเสาร์ย้ายออกคุณจะได้ตรงนั้นนะคะคุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องวางแต่คุณได้ตรงนั้นมาได้ตรงนั้นมาเลยนะ7ดาบKing of Swords นะคะ2ไม้เท้า3ถ้วยนะคะKnight of Swords นะคะใครที่เคยโกงคุณหรือว่า คิดไม่ดีกับคุณนะคะ เขาจะแพ้ภัยไปตัวไปของเขาเองนะคุณจะได้แยกออกจากเขาอะคือไปคนละสนามเลยค่ะไอ้ที่มันเป็นอริศัตรูไอ้ที่มันโกงคุณไอ้ที่มันไม่ดีกับคุณมันจะถูกเคลื่อนไปอีกสนามหนึ่งตัวคุณเองก็ย้ายออกไปอีกสนามหนึ่ง <laughs> พูดง่ายๆนะคะประมาณนั้นเขาเรียกว่าแบ่งแยกดินแดนกันว่า <laughs> ประมาณนั้นเนาะชั่วไปส่วนชั่วดีไปส่วนดีประมาณนี้ค่ะและที่สำคัญนะสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นงานที่สมหวังเงินที่จะได้มาความรักคู่ครองที่จะได้มาล้วนได้มาแบบปุบปับดังสายลมที่พัดมาให้คุณนะคะต้องบอกว่าดังสายลมที่พัดมาให้คุณเป็นอะไรที่คุณมองหามาทั้งชีวิตแล้วคุณก็จะได้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาจริงๆนะคะโอ้ขออีกสัก5ใบละกันเนาะมีอะไรอีกไหม อย่างแม่หมอก็หาสนามของแม่หมออยู่นะคะว่ามีสนามไหนนะที่แม่หมออยู่แล้วจะรู้สึกว่ามันจะมีความสุขมัน จะเติมเต็มหัวใจเราได้ทุกอย่างในทุกด้านนะต้องบอกว่าทุกด้านจริงๆเราก็หามาเป็นค่อนชีวิตแล้วก็ยังหาไม่เจอนะทุกที่ผ่านมาก็ยังมีแต่อุปสรรคใช่ปะแต่เขาบอกว่าดาวเสาร์ย้ายรอบนี้คุณจะเจอสนามนั้นนะคะถ้าใครได้เจอนะก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ มันจะเป็นความสุขทางใจนะคะ The Strength นะคะ10ไม้เท้า1ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้าแล้วก็ Page of Swords เนี่ยใครที่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับคุณคุณไม่ต้องห่วงนะเขาจะเคลื่อนช่วงเนี้ยไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วตัวคุณเองอ่ะจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเขาเรียกว่าเป็นอะไรดีอะเหมือนเป็นราชาราชินี หัวหน้าสนามรบตรงนั้นหรือเปล่า <laughs> สนามใหม่น่ะ ต้องเป็นสนามที่สงบศึกนะ เป็นสนามที่ไม่มีศึกสงครามกับใครเป็นสนามที่ไม่มีใครมา ใส่ร้ายใส่ความคุณไม่มีใครมา อะไรดีล่ะมาจิกกัดคุณไม่มีใครมาทะเลาะกับคุณไม่มีใครมาแย่งกับคุณไม่มีใครมาโกงคุณไม่มีใครมาทำคุณไสยอะไรกับคุณทั้งนั้นนะคะเขาเรียกว่ามันเป็นสนามหรือมันเป็นจุดที่คุณจะได้อยู่อย่างสงบสุขอยู่อย่างสงบสุขอยู่อย่างมีความสุขคนรักของคุณก็เกรงใจคุณก็รักคุณนะคะคนในครอบครัวในบริวารทุกคนก็เคารพนับถือคุณเห็นไหมคุณจะอยู่อย่างมีความสุขใจในทุกๆด้านนะคะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกๆด้านจริงๆนะคะการเงินก็ไม่ต้องห่วงนะเศรษฐีนี้นะคะมีเงินเข้ามาหลบๆอสังหาริมทรัพย์ก็พร้อมนะคะมีพร้อมให้คุณทุกอย่างนะ อย่างที่บอกนะคะคุณอาจจะได้โยกย้ายอีกครั้งหนึ่งไปสู่ที่ที่เป็นของคุณนะคะอย่างแท้จริงแล้วที่ตรงนั้นก็อยู่อย่างสุขสมหวังในทุกสิ่งในทุกด้าน โอเคนะคะก็สุขสมหวังตามนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ